ฟีนิพรีเมียมคาอีนิ่งเราไม่เคยทอดทิ้งลูกค้า เติบโตอย่างยิ่งใหญ่ไปด้วยกันมุ่งมั่นพัฒนา ทั้งสินค้า
ค่ะ
คุณมาริโอ้ เมาเร่อและคุณแอนโทเนีย โพซิ้วครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญทางด้านหน้านิดนึงนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีนะครับทั้งสองท่านเลยครับ
สวัสดีครับคุณอาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเช่นกันค่ะบอกว่าเดินมาเนี่ยสวยหล่อเป็นแบบออร่าจักรวาลมากๆนี่เขาจักรวาลอยู่แล้ว
สวัสดีครับ
แต่คุณก็หล่อมากจักรวาลเช่นกัน
ครับผม ในหัวของผมมีคำว่าเดินหน้าตลอดเวลาครับทั้งสองคนเลยนะฮะยอดเยี่ยมมากๆเลย
ค่ะถามถึงความรู้สึกดีกว่าทั้งสองท่านว่ารู้สึกไงบ้างเริ่มที่คุณมาริโอก่อนสวยมากสีฟ้า
สวยมากครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออเป็นงาน
ค่ะ
art จริงๆนะครับ แล้วก็มีเรื่องของเออเขาเรียกว่าเป็น blue topaz ด้วยครับ
ค่ะ
ครับ ก็รู้สึกว่ามันมีความแบบสวยงาม แล้วก็เราเป็นผู้ชายก็ใส่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
หรือว่าจะเลือกใส่เป็นเข็มขัดอันนี้ก็ได้
ใช่ครับอันเล็กๆ
โอ้โหสวยงามจริงๆคุณแอนโทเนียนะครับมีโอกาสได้สวมใส่ Blue Topaz เช่นเดียวกันรู้สึกยังไงบ้าง
เราจะมาข้างหน้านิดนึงนะคะค่ะ
ค่ะต้องบอกไว้เลยนะคะว่าทุกครั้งที่แอนได้ใส่ Beauty Gem ยิ่งแบบสวยอลังการแต่ส่งพลังด้วยค่ะ มีความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงมากขึ้นส่งแบบมีเสน่ห์ส่งพลัง ส่ง energy ที่ positive แล้วก็มีความ strong เป็นผู้นำด้วยค่ะ
ค่ะคอลเลกชันนี้ชื่อว่า Happiness is a Choice คุณแอนโทเนียมองว่าเราจะเลือกมีความสุขในแต่ละวันได้ยังไงบ้างคะ
ในมุมมองของแอนนะคะ happiness ของเราเป็นหน้าที่ของเรา มันเป็น responsibility ของเราที่เราตื่นขึ้นมาแล้วก็เลือกที่จะสู้เพื่อชีวิตของเราและความสุขของเรา Whether it be helping other people, helping ourselves, helping the people we love, and spreading kindness, it all is up to us.
ก็คือเป็นการเลือกของเราในทุกๆวัน ไม่ว่าในแต่ละวันนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น พอเรานอนหลับตื่นขึ้นมาตอนเช้าที่คุณแอนโทเนียบอกเลยค่ะว่าสิทธิ์ของการเลือกจะกลับเป็นของเราอีกครั้ง เราสามารถที่จะเลือกได้ ขอเสียงปรบมือนิดนึง
ตอบอะไรก็ดีเป็นจักรวาลจริง
แล้วต้องขอบอกว่าคำถามนี้เนี่ยไม่ได้เตรียมไว้ก่อนนะคะ นี่คือตอบเลยเก่งไหมคุณอาร์ม
ๆ ที่สุดจริงๆครับคุณแอนโทเนียครับ เมื่อสักครู่นี้คุณแอนโทเนียพูดแล้วว่าเราเราสามารถเลือกที่จะเปล่งประกายด้วยตัวของเรา แล้วก็ไปจุดประกายคนที่อยู่รอบข้างเราได้ สถานการณ์ที่เราผ่านมาต้องบอกว่าผ่านมาแค่ครึ่งปี สองพันยี่สิบห้า
ค่ะ
เราเจอบททดสอบเราเจอเรื่องราวที่ท้าทายและน่าตื่นเต้นหลายเรื่องมากๆเลย อยากจะให้ทั้งสองท่านครับ ให้กำลังใจคนไทยสักนิดหนึ่งให้มีกำลังใจฝ่าฟันในสิ่งที่เราจะต้องเดินกันต่อในอีกครึ่งปี มาริโอก่อนบ้าง
ได้ครับก็อยากจะให้กำลังใจคนไทยนะครับก็ช่วงนี้เราก็เจออะไรกันแบบค่อนข้างหนักมีเหตุการณ์หนักๆเยอะนะครับ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ ก็อยากให้เอ่อผ่านพ้นช่วงเวลาที่มันยากลำบากแบบนี้นะครับ แล้วก็อยากให้เอ่อมีสิ่งดีๆธุรกิจเฮงๆแล้วก็ขายดีขายดีเร็วๆนะครับ ก็เริ่ม
ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในประเทศไทยจนถึงโลกนะคะ บิวตี้เจมส์ก็อยากที่จะให้ทุกๆท่านนะคะ เลือกที่จะมีความสุขค่ะ ประดับด้วยพลอย Swiss Blue Topaz นะคะ น้ำหนักรวม สิบจุดหนึ่งหก กะรัตค่ะ เพชรนะคะ เจ็ดจุดเจ็ดเก้ากะรัต แล้วก็ยังมีทอง สิบแปด เค White Gold อีก หนึ่งร้อยจุดเก้าสี่ กรัมค่ะ มูลค่ารวม แปด ล้านบาทค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ
เห็นด้วยที่สุดเลยนะครับคุณจูน มองมุมไหนก็ต้องบอกว่ามีความงดงาม มีความสวยงามอลังการเลอค่า มาสองท่านยิ่งเพิ่มความเท่าทวี เหมือนเป็นการ collaboration ระหว่าง BEAUTY GEMS X กับ BENTLEY BANGKOK นั่นเองครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็จะเห็นว่าผึ้งนี้นะคะ ก็จะสามารถเป็นตัวแทนของความงามนะคะ แล้วก็สามารถใส่ได้ทุกเพศจริงๆ ทุกเพศทุกวัยเลย
ก็จะเป็นฤกษ์ที่ดี
ใช่ เพราะคุณหนึ่งบอกว่าผึ้งอันนี้เนี่ยนะคะ
ครับผม
เป็นสัญลักษณ์ของความเฮงด้วย หลายท่านซื้อไปแล้วได้งานได้โปรเจกต์
นอกจากกำลังใจแล้วนี่เราเป็นสายมูด้วยนะครับ
ค่ะ เรามูด้วยค่ะ
อ่านะฮะเอาเมื่อสักครู่นี้คุณมาริโอบอกว่าก็คือจะต้องสวมใส่
ค่ะ
BEAUTY GEMS นะฮะก็เป็นการช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจทีนี้คุณแอนโทเนียเรา
ใช่ครับเป็นฤกษ์ที่ดี
เป็นนิมิตหมายที่ดี
ใช่ครับ
คุณแอนโทเนียคุณต้องขับกลับบ้านแล้วไหมครับเนี่ย ให้กำลังใจคนไทย
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็แอนอยากส่งกำลังใจให้คนไทยทุกคนนะคะ ก็มีหลายอย่างที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ที่อาจจะไม่ได้ไปตามแผนแผนของเรา แต่ว่าขอให้ทุกคนลุกขึ้นแล้วก็สู้นะคะ สู้เพื่อตัวเอง สู้เพื่อความฝัน แค่เพราะว่าวันนี้อาจจะเป็นวันที่ไม่ดี แต่ไม่ได้แปลว่าชีวิตต่อต่อไปจะไม่ดีนะคะ ขอให้ทุกคนรู้ว่าเคียงข้างเรามีคนที่เรารัก ขอให้เราสู้เพื่อตัวเอง เพื่อคนไทย แล้วก็เพื่อประเทศเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สุดท้ายนะคะ ให้ทั้งสองท่านฝากผลงานนิดนึงค่ะรบกวนฝากผลงานนิดนึง
เริ่มจาก
ผลงานนะครับช่วงนี้ก็เพิ่งถ่ายภาพยนตร์ไปครับเป็นเอ่อเป็นผู้กำกับใหม่ล่าสุดเลยครับคุณแจ็คแฟนฉันครับเรื่องเอ่อฟู้ดทักรักหมูเด้งครับยังไงฝากติดตามภาพยนตร์ของผมด้วยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ไม่ได้ล้อเล่นครับมันเป็นชื่อหนังจริงๆครับพี่ครับฟู้ดทักรักหมูเด้งครับผม
ค่ะ ฟู้ดทรัค
คุณมาริโอฮะเขาบอกว่าด้านนี้ยังไม่มีชื่อ
รักหมูเด้ง
ฟู้ดทักรักหมูเด้งครับพี่ๆครับครับผม
หนังครับ
เข้าเมื่อไหร่คะ เข้าโรงเมื่อไหร่คะ
รักนี่รักขโมยนะครับไม่ใช่รักแบบรักกัน
อ๋อ
ครับผมรัก
ฟู้ด
อ๋อ
ดอลิง
ทรัค แล้วก็รักหมูเด้ง
รัก
รักหมูเด้งจ้ะ
อ๋อ
ครับผม
อ่ะ
แค่ฟังชื่อก็รู้สึกสนุกแล้วนะครับ
แล้วก็เป็นผลงานของคุณแจ็คแฟนฉันด้วย เพราะฉะนั้นต้องสนุกแน่นอน
เป็นผลงานกำกับของเขาครับเขาเป็นโปรดิวเซอร์ใช่
เรื่องแรก
อ๋
ครับ
อ่า
แล้วก็
ค่ะ
อ
เล่นเองด้วยครับ
เดี๋ยวต้องดูว่าเป็นยังไงเมื่อไหร่คะคุณ
ครบ ปวดหัวอยู่เหมือนกัน
เมื่อไหร่คะ
ครับผมก็เอ่อยังไม่ยังไม่มีครับน่าจะสิ้นปีนี้ครับจะได้ใช้
เมื่อไหร่คะ สิ้นปีนี้นะคะ ขอฝากด้วย เชิญคุณแอนโทเนียค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีโปรเจกต์ใหม่นะคะ แต่ว่ายังเปิดเผยว่าเป็นโปรเจกต์อะไร แต่ว่าฝากทุกคนติดตามนะคะ Single and Love Wins ก็ออกมาแล้วค่ะ ทาง Spotify แล้วก็ Apple Music นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแฟชั่นโชว์ที่เอ่อ Paris แล้วก็ที่เวียดนามค่ะ
ว้าว
เดือนนี้ด้วยค่ะ
โอ
ว้าวเอาซิงเกิลก่อน
้
ซิงเกิลคุณชื่ออะไรนะคะ
Love Wins ค่ะ
Love Wins นะคะ สามารถไปโหลดได้
เดี๋ยวจะบอกว่าในเมื่อเธออยู่ตรงนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไหวไหม เดี๋ยวไปฟังกันตรงๆ
ไม่มี
ไปฟังกันตามสตรีมมิ่งทุกช่องทาง่
ใช
ใช่ที่นี่มันไม่มีดนตรีคุณร้องไม่ได้
นะฮะ ใช่แต่แต่จะบอกว่าติดหูมากผมฟังแล้วรอบเดียวร้องได้เลย
ค่ะ งั้นให้คุณร้องให้ฟังดีกว่า
นานาใช่ไหม
ยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ
นะฮะโปรยโปรยไว้นิดนึงนะฮะโอ้โหเพราะมากๆนะฮะ
อีกอีกนิดนึงค่ะ
Love Wins
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทุกช่องทางนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะให้กับทั้งสองท่านค่ะ
ขอบคุณมันก็ซ้ำได้ แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกในโลกซึ่งท่านซึ่งชื่นชอบอัญมณีอาจจะมีสามีที่ชื่นชอบรถยนต์ ท่านก็สามารถออกแบบอัญมณีของท่านไปประกอบในรถยนต์ของสุภาพบุรุษ แล้วพอสุภาพบุรุษลืมนะฮะเราก็แกะออกมาใส่ได้ นะครับ อันนี้อันนี้แซวนะครับก็เป็นกุศโลบายเล็กน้อยนะครับ ซึ่งก็อาจจะไม่ได้ลืมนะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นยนตรกรรมสูงสุดและเป็นนวัตกรรมใหม่ ซึ่งทำขึ้นมาและตั้งใจ launch ที่ห้างเซ็นทรัลชิดลมนะครับ ก็ถือว่าเป็น The Store of Bangkok ก็เป็นห้างแรกๆของประเทศไทยนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ขอขอบคุณนะครับทางน้องพรินซ์นะครับ ก็ได้มีการ drawing ที่เห็นเป็นภาพสวยๆเนี่ยเป็นการ draw ด้วยมือนะครับ ถ้าจะอุดหนุนศิลปินคนไทยก็สามารถที่อุดหนุนได้นะครับ ไม่รู้น้องนั่งอยู่ตรงไหนนะครับอ่าขอยืนหน่อยนะครับท่านนี้นะครับเป็นผู้วาด อันนั้นไม่ใช่เป็นภาพถ่ายนะครับ เป็นภาพเขียนด้วยด้วยมือนะครับเผื่อท่านใดจะอยากจะสะสมนะครับ ต่อต่อไปเนี่ยก็สามารถที่จะสะสมขึ้นมาได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณลูกชายของท่านชายสมลาภนะครับนะครับ น้องก็น้องเฟรมก็ได้แนะนำน้องพรินซ์มาให้ผมนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการอวดผลงานของคนไทยนะครับ ได้จับไมค์ก็คุยนานนิดนึงนะครับ ยิ่งไมค์ลอยเนี่ยไม่เมื่อยนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งที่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 ลืมไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ ก็ถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ของของ Beauty Gems นะครับ ในที่นี้ถ้าไม่มีทุกๆท่านที่อยู่ในห้องนี้นะครับ ก็ไม่มี Beauty Gems ในวันนี้จริงๆ อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะครับ เราก็ขอขอบคุณนะครับ สถานที่สวยๆนะครับเซ็นทรัลชิดลมนะครับ คุณโอ๊ตคุณเอ๊ะนะครับ แล้วก็ พี่ๆสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็พนักงาน Beauty Gems ทุกคนที่ทุ่มเทกันดูแลนะครับ ครอบครัวของเราใบนี้นะครับ ให้อบอุ่นนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองประธานสภาอุตสาหกรรมนะครับ คุณพิมพ์ใจ ลีอิสระนุกูลนะครับ ท่านมาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้พี่หมูนะครับ พี่หมูก็ยืนยันนะครับว่าจะผลักดันนะครับซอฟต์พาวเวอร์อัญมณีไทยให้นำหน้าไม่แพ้ชาติใดๆนะครับ
ไม่รู้ว่าเมื่อไรจะเจอคนที่จะ